ตัดได้เลย
สวัสดีครับวันนี้เราช่อง MeeKhao กับ
สับเอง
คลิป Vanguard V-Standard รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่บอกหรอก
วะ
ว่าง แสงสว่างและความมืด
สองเลยอะ
เฮ้ยกูสองได้ไงวะ
Majesty Lord Buster
แปลก
กับ Kagero การ์ดปิ้น
20
เซอร์ครอส
ไอ้เหี้ยโดนเขา20มากี่รอบแล้ววะ
อีเกียรสองใบ
เก่งจะได้
คุณต้องเล่นดีๆหน่อยอะ
โอ้ยแพ้ยังไงดี
เฮ้ย แพ้ไงดีวะ ขึ้นเกียร์สามไงดี สอนหน่อย
งง แพ้ยังไงดีนะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยกันเลย
โอ้เทิร์นรอไง
รางวัลคนแพ้คุณได้แน่
เจอว่า
มาริ
ผ่านครับผ่านครับ
พ่อมึงกูตายแล้ว
แวนการ์ดปุ้ม
หน้าตาดูงงๆนะ
The Cross ยังไม่มาเลย
เมื่อกี้59เป็น69เลนคิว เฮ้ย ตัดฟอยให้มันเนี่ย
รอดไว้แวนการ์ด
รางวัลคนแพ้ด้วยรางวัลคนแพ้ให้มันหน่อย
บัสเตอร์แดกเกอร์
แวนการ์ดใหญ่มากเลย
โอกาส
แวนการ์ด6 trigger อันนี้บวกหมื่น
คุณเราด้วย
แวนการ์ด6 trigger
เบอร์เซอร์เกอร์
บวก30,000
ดีนะคนไม่เบ
36บวก30,000 36บวก30,000
โกงอะใส่การ์ดแก้ทาง
6 6 6 7
บอกผมโกง
แม่งตามสถานการณ์
ขอร้องอ่ะไม่มีทางชนะ
เดอะครอสเกือบไปแล้ว
ใบหนึ่งสีเข้มใบหนึ่งสีซีดยังไง
คุณดูผิดแล้ว
เดียวกันด้วยเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว stand สองใบใน deck โอ้โห
คุณนี่สายตาผ้ามัว
เฮ้ย
แพ้แล้วกันกูไม่เหลืออะไรแล้ว
แพ้บ่อยยันตาผ้า
โอ้ยเยี่ยไม่ stand
งงแป๊บแพ้บ่อย
นี่จะได้ขึ้นเกียร์สามไหมเนี่ย
โอ้ยเยอะจังวะ
พี่ชนะพ่อ
เยอะอยู่เยอะอยู่
ขนาดกูไม่มีสองเจนกาไม่มีจีกาใส่ยิ่งสบาย
ขอดอหน่อย
กูสาทำเซร้อน
ไม่ใส่คิวล่าวะ
คิดเวลาเตะหลังให้ดี
มันใส่กูไม่อยากใส่
ทำอะไรก็ได้เมื่อกี้โอ้มึงว่าเกิน
เก่งเลย
เมื่อกี้ไม่รอด
หมื่นเดียว
อีกแตนไม่น่ารอด
จริงถ้ากูใส่คิวล่ากูสบาย
ไม่ก็เตะหลังก็เตะหลังแวน
หมื่น ติด
เราก็ยิงมันได้แล้ววะ
ปกติว่าได้ได้
ดีอยู่ดีอยู่
ติดสเต็ปมันดี
21แวน
เข้า
ดอลงมา
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่
สเต็ปดีจริง
เอ็กโค
เฮ้ยไอ้เข้าเพจเดอะบัสเตอร์
บอกมาเยอะเกินกูต้องมาลุ้นคีดอกหลังให้ดีถ้ากูลุ้นแต่ดอกแรกมันสบายว่ะ
ดอกแรกเลย
ไม่ดอกหลังไงคือมันเก็บไปฮิวอ่ะถ้าไม่ฮิวจะอยู่ไม่ได้
จริงไม่ควรคีย์เลย
ทำไมลิงก์มันน้อยจังวะ
มันกลับไปเดียวในเด็กแล้วเลยเคี้ยวมันเก่ง
โอ้มันเองหมดเลย
เหมือนกันเหมือนกันอย่าเรื่องมาก
บาร์บัสเตอร์
กู
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ใช่
เหมือนมึงพูดแล้วมันเท่เลย
ตัวอะไรวะ
โอเค
มีโอตี4,000
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ย คิดก่อนคิดก่อน
โอเคโอเค
ดีๆหน่อยดีๆหน่อย
เออดีๆหน่อย
เดี๋ยวเรากันง่ายๆนะ
โซมันจำกัด
อะไรคือถอดไส้ระยำ
เซิร์ฟ
ไม่นี่พี่ถอดไส้
ดีอยู่ดีอยู่
กูอะไอเดียกูดี
ไอเดียวไหน
ไอเดียตามไอคิว
ในช่วง damage แคลบอกว่า
ไอเดียดีแต่ว่าแพ้ผม
อะไรนะ
อะไรนะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นชื่อในใหม่บอกว่าถ้ายิงเอากาแล็กซี่ไอ
สี่ตัวครับ
ไส้แล้วก็พลังจะ
กูน้อยกัน
เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเสียวเกือบเสียว
ด้วย
เอสเรีย
SVR เลยเหรอครับ
ไม่ตอนแรกมันจะเป็น5ถ้ามัน6
ไม่เจอขอตา
อยากตีสองทีว่ะไม่งั้นไม่ยิงได้
ระเบิด
ต้องทิ้งมือทั้งเทิร์นเลย
เห็นแล้วอยากทำเห็นแล้วอยากเอาแม็กมากระโดดแปะหัวเลยเลย
มึงอยากชนะ
เห็นตัวเหี้ยเห็นขอทานเด็กเหี้ยเลยอยากเอาแม็กมาแปะไว้เลย
กูจะได้บ่อยผ่านได้
แรง
ได้แพ้กูแล้วตอนนี้
เจอไซเบอร์เอ็นลิมิเต็ด
มันจะแพ้กูแล้วจะแพ้กูแล้ว
16,000ทุ่ม
ไม่เจอ ยาวเกิน
16,000ทุ่มไปดิแล้วตัวดี
แล้วกดลิมิตตอนนี้ปลด
เข้าแล้ว
เคน
เดี๋ยวเจอกันก็สั่งไปอีกเซเลนเดอร์กลับไป
ใช้ทีเดียวตายทั้งแถบ
กูสบายแล้ว
ร้อยเดอะฟรอส
สมัยนี้ไม่มีไอ้นี่เลย
ฟอสสองเลยไอจีเพื่อนรัก
ไม่มี พวกมีแล้วฟอนต์อะไรอย่างงี้ที่เขาไม่ใส่กันดังนั้นก็แบบ
อะไรโชว์ที่
เห็นแวงโซล่า
ตุ้ม
หาโอเวอร์รอดหนึ่งใบเข้าสู่
ไอจี้จังนางเอกก็
โคตรจริงอ่ะ
ได้เทคกับชื่อทั้งหมด
เฮ้ย
จนจบเทิร์น
เหมือนจะเก่ง
เก่งอยู่
หาตัวเองไม่ได้นะ
เก่งตรงไหนครับตัวนี้
เก่งอยู่ไปเนี้ย
เก่งอยู่เพราะเทิร์นนี้คุณจะตาย
ทำไมเกิดมันโดนก็ตาย
ทิ้งสามมานะ
ทิ้งอยู่แล้ว
เฮ้ย
เยอะยังวะ
ตัวเหี้ยนี่แม่งเก่งเลย
ก่อน
การยิงเยอะ
เก็บไปนี้มันจะเป็น
ปกติก็ทำกันแบบนั้นแหละจริงโอกาสได้ทั้งคู่คุ้มไหมล่ะ
มือสี่ต่ำกว่าได้จั่วแต่อันนี้เปลี่ยนเทค
ให้มือมันโสนอ่ะ ต้องแหวนเขาเกียรติ3เลย
แรงเกตสามมันเทคได้
อ๋อ
อันนี้เห็นยิง
ฟิกได้อะ
เขาก็ไม่ค่อยกล้ากัด
ไอ้ที่มันอะไรไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีหน่อยดีหน่อย
จะบวกไหม
อ๋อ
เอาตีแค่นี้เหรอ
สาม
โอ้น่ารักก็จิ้มลิ้มเดือดจิ้มลิ้ม
ลองปล่อยดูดิลองปล่อยดูดิ
ส่งไป
จั่วก่อนจั่วก่อน
ลองสองได้
อย่างแวนการ์ด
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะทุกอย่างมันกัด
23อันนะ23อันนะ
ก็ให้มันไม่น่าตายหรอกงง
ป้า
น่าทิ้งอยู่
ผมอยู่ที่
คุ้มมาก
มือกัน
ทำไมมันดองเยอะขนาดนั้น
22,000เฮ้ย33,000มีพลัง โหไม่มีอะไร
แต่เฮ้ยต้องโยนไม่โยน
33,000บรรยากาศ
อ๋อไม่มีได้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่า
ไม่มีไดรฟ์
ที่ต้องปล่อยไม่ได้ไม่ได้
สองคีย์นะ
มือขาด
เนี่ยอันนี้มันมาจากไอดอลเรื่องอะไรวะ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ไลท์สัญชัย
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นว่ะ
ไฟนอลฮิวไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วแก๊งเราเล่นกัน7แดม
ผ่านแล้ว
คิวอยู่แล้ว
หันปุ๊บไฟนอลฮิวปั๊บมึงอะไรเนี่ย
ไลท์ไลท์ตี้หรอมาสเตอร์
โอ้
จบตรงนี้แหละมันจบตรงนี้
จบนี้แหละ
มันคืออะไรวะ
นานี้
มันคือสิ่งที่ควรจะเป็น
นี่คือความแรงของดีโค้ด
เดี๋ยวคอร์สครับแหมเดี๋ยวโดน
โดนเดวิดนะโดนเดวิดนะเดวิดมาแล้วมึงโดน
หลอดเดอะวิท
โอ้หลอดเดอะวิท
เดี๋ยวเบียร์แล้วกันไอ้ที่
เดวิดน่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดวิดชอบคอนโทรลดอ12
ยิงคริสตินเดอะชาโดว์
เฮ้ย
จะพูดทำไมวะ
เฮ้ยไฟนอลฮิวแล้วเสียงดังเหรอเฮ้ย
แย่แล้ว
ตายแล้วมันกัด
ตายยังไงโชนไป
ของวาเลเดอร์เริ่มก่อน
แป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
มีไว้มีไว้
มึงคอผิดแล้วถ้างั้นนะ
ไม่ถูกแล้วไอ้นี่มันบัตรอยู่แล้ว
เฮ้ย
เท่าไหร่
20,000ไม่รู้มันไม่รอดอยู่แล้ว
20,000ทำไมไม่คิดว่ามันกัดไม่พอ
รีไปอยากรีไป
ถ้ากัดไม่พอก็คอไปถูกแล้ว
แล้วทำไมไม่สลับกัน
ไม่เจอนะครับ
มันจะได้ทำให้อีกฝั่งแรง มึงจะสูบไอ้นั่นเข้าไปในโซนจริงเหรอ
ต้องกีเซ่ต้องกีเซ่
กูเลยงงไง
ขวาวันขวาวัน
โอ้
เด็กกูทำกีเซ่ไม่ได้
5,000เดี๋ยว
แต่เมื่อกี้ก็ได้
ใจป่าให้ 15,000
ใบเหมือนกันแต่สูตรเนี่ยดีกว่า
ก็ใช่ไง
ดีๆหน่อยดีหน่อย
ไม่มีเธอหน้าดี
ก็ใช่ไงแต่ถ้าเกิดมีเทอร์น่าขึ้นมา
ใช่ก็
แต่ฮิวฮิวก็มีได้นะ
ถ้าปล่อยแวนจะตายวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันคิดจะปล่อยไว้เลยเว้ย
ฮิวฮิวเออนี่ตีหลายคีอยู่
นะคุยคนเดียว
เพราะเดี๋ยวเราก็ยืน18,000แล้วเว้ย
อ๋อคุยกับเดอะโค้ช
เดอะโค้ช
เฮ้ยมึงอย่ามาตลกกบเกลื่อนจะแพ้อยู่แล้ว
อะไรใครจะแพ้
ไอ้บาบาดุก
คีย์มากี่ใบครับ
เฮ้ย
นับฟรีให้ผมด้วย
มีอะไรฮิวครับยังไม่ออกเลย
ใบหนึ่ง
ใบเดียว
ใบเดียว
วอลท็อปเด็กคีมันแบน
ใบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่
เฮ้ยมันโป่งมันโป่ง
คุณ
เฮ้ยมีโซมีใบไม่ใช่เหรอ
สองใบมันจะเนียนจะเนียน
ที่มันโป่งที่มันโป่งที่มันไม่แบน
แต่เท่าไหร่
มันมีพีจีใบหนึ่ง
เฮ้ยอย่างละคิเอ้ยอย่างละฟอน
ให้ไปแล้ว
แจกเรียบร้อยแล้วพอร์ตอะ
เออไอตัวเนี้ยมัน
ข้างหลังไม่บวก5,000
ลดค่าคอร์สจากอะไร
ฟอนหลังฟอนหลังฟอนหลัง
8
ถ้าผสมสองอย่างมันลบสาม
เข้าเข้า
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮิวด้วย
เฮ้ยต้องดูดี
เฮ้ยอาจจะมีอนาคตจริงเหรอ
โอ้
เนี่ยผมหันมาคุยกับพี่มันฮิวอีกแล้ว
พี่ พี่แม่ข้าง
อะไรนะ
เช็คอ่ะ
โอ้
โอ้ที่หายเลย
ได้แค่เสียวอ่ะชนะไม่ได้หรอก
พลังแวน เท่าไหร่
หักสอง trigger
ตัดสอง trigger
เป็น
13 23 43 ตัดสอง trigger แล้ว
ให้มันนับเอง
35,000ขอ35,000ขอ35
ขอ35
ใช่
เฮ้ยเกิน10 นาทีแล้วเว้ย
พี่ไม่น่าคอพี่น่าคอคิว
ไม่คอนะตีเข้าไงวะ
ใครจะไปรู้ว่าเราได้ฮิว แต่ถ้าเกิดไอเดฟหันมาคุยกับพี่อ่ะมึงจะได้ฮิวตลอด
บ้าวะหันมาคุยสองรอบได้ฮิวสองที
เราจะไม่มีตาหน้าเดียว
ก็เดี๋ยวร้านฮิวไง
ต้องวัดว่าไหนมีตัว แต่เมื่อกี้
ไลเดียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
แปลกๆว่ะ
ไม่ดีมันหมดแล้ว
บวก15,000
คอสองมันหนักเลย
วูม
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้ได้ฮิวดิ
บวก15,000เดียนหมดแล้วมันเลยต้องมา
มันทิ้งไปสองไงแล้วเนินโซหนึ่งไงมือหนึ่ง
จริง เหมือนฮิวผมออกมาสองก็ออกมาได้อีกสอง
ไอ้ที่นี่ฟอร์เรส
ใช่
เอาอะไรเนี่ยมือ
เฮ้ยนี่
มือไป
น่าจะใช่คนเดียวที่ผมเจอเมื่อวาน
ไม่น่ารอด
ไอ้นี่แฟรี่
มาร์เตอร์40นะ
อาจจะใช่ผมเจอ
แค่นี้เหรอ
เออ
เท่าไหร่
แปดคอสองเล่น
อะไรนะ
ถ้าเริ่มก่อนเก็บไอ้นั่นไว้
อาจจะแฟรี่แล้วระวังเว้ย
เฮ้ยมันลุกได้นะเว้ย
เออแฟรี่อะเก่ง
แฟรี่
Believe in your hero
แม่งเรียกแฟรี่ออกมาสองแล้วบวกพลังบึ้มบึ้มบึ้มไปคุยเอ้ย
น่าผมเคลียร์ไม่ได้ผมเลยไม่ชอบ
เออพี่ก็เคลียร์ไม่ได้ ตูดมันใหญ่เกิน
ให้ไปเคลียร์ผมมันยิงแฟรี่ไม่ได้
โดนไปเดียว
มีเรียนี่เอล
เมตาเว้ย
ได้ก็เฮีย
ก็เลยเมตาเว้ย
ปล่อย
คุณรอผมตลอด
รอบแรก
เมตาเมตาแต่เล่นตาละครึ่งชั่วโมง
จะวัน
เล่นอย่างนี้เลย
เฮ้ยดอ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
trigger มันมาดี
ตูม
จบกันไปแบบจริงจัง ไม่ต้อง ไม่บอกหรอก
ก่อนนี้มันก็
ว่าถ่ายซ่อมกี่รอบ แต่จบแล้วมาเจตตี้ลอร์ดบัสเตอร์ กับคางเงโร่กัดเป็น เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ